นั่ง
เอายังนั่งเลย โอเคนี่เลย
นะเขา
น้องวอบถ่ายวิดีโอ
เออ
ถ่ายอยู่เนี่ย
โอเคเต้าขึ้นมาด้วยเหรอ
มาที่มาทางมาที่มาที่จะได้ได้ได้ยังสั้นหลับไป ได้หลายยังสั้น
ความสุขความเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานได้อย่างประสบความสำเร็จเด้อ
เปิดเบิ่งนู้นอย่างกู
แกะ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 
แกเบิ่งแกเบิ่งแกเบิ่งมานี่แกเบิ่ง
สาธุตัว
ลาลาก็มีคือกันลาเอาใส่ในนี่ล่ะ
เออ
งั้นเออ
แกเบิ่ง
คืนมันโหลด
แกออกเลย
ของขวัญปีใหม่ไทยดิ
พวกหออย่างงามเลย
พุ่นเด
ไม่รู้ว่าสิ เอ้าเปิดเป็นบ่ยังเนี่ย
โอ้ย ตกใจเว้ย
ผู้กันรุ่นอยู่
อ้าวอะไรเนาะอะไรเนาะ
เฮ้อลุงต่อมมา
ได้อย่างเนาะได้สองท้องเส้นบ่ใหญ่ได้เนาะเนาะ ได้ใจท้องเส้นใหญ่แล้ว เพิ่ม
กินแม่น่ะอิ่มโคตรอิ่มเลย
รอดูอยู่นะ
โทรศัพท์
ไม่แพ้สาวดีนะฮะ
บอแมนอันนี้มันกองเก่า
เพิ่ม เพิ่ม
โอ้ย
ว่าทางนี้ปั๊บ
นี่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 อันนี้งั้นล่ะอันนี้งั้นล่ะ <laughs> เรามีสถานะ
ความสุขความเจริญเลยหลายเลยเป็นเจ้าเป็นนาย
เอ อสาธุ
เอ้ยคือยังเป็นเจ้าเป็นนาย
หาเห็นบ่เนาะ หรือว่าลารีบเอาแล้ว
เขาสะไพ่อย่างว่าเขาของขวัญ
โอ้ของขวัญเซอร์ไพรส์
นี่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 
เออของขวัญ
โอ้โห
โอ้
เอาไว้ดีก่อน
ลาบก่อนไงเลยวะ
เอาบ่เอาออกมาโชว์กล่องเนี่ย
เอา
โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย
อายกมือใส่ไปเนี่ยมาสาธุ เออ ทองลังมาที่มา ได้ยังไงก็ได้